ครับคลิปดีที่พามาเบิ่งเจ้า L50 SP ปั่นนาครับ ที่เด็ดเจ้าเก่าครับ 53 ว่าซั่น 53 โอ้ย วานรถแข่งพี่น้อง โอ้ย แล่นนำก็บ่ทัน เพิ่นแล่นแบบบักหูหลูบโลด อู้ ตาย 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 วัยรุ่นอายเลย เหลือแต่เก็บหัวงานครับ สามสี่ข้อง เก็บให้เพิ่นอีกใหม่ มีแต่ฮอยล้อรถ อู้ แต่ว่าเพิ่นแล่นวานรถแข่ง โอ้ เขาโคก 120 อุ้ย โอ้ คุณครับ อู้ แล่นลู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 เลย ยอม ยอม อีพ่อยอม เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ใกล้สิแล้วงานนะครับ สิพามาเบิ่งใกล้ๆ ทางตรง โอ้ย หูสั้นที่ลีมากเลย เอาแบบควนเกี่ยวงอนเลยเด้ดิ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ข่อยยอม โอ้ ไปเร็วมาเร็วอีหลี เจ้า L50 เจ้าสมหวัง คันนี้จอดอายเลยครับ ไปบ่ทันเพิ่น บ่แม่นหยังดอก เพิ่นสิเหยียบฝาลอตเตอรี่ผม อุ้ย หายหลายเพิ่นหานี่